ภาโวจะปริตานุภาโวจะนวเทวตานุภาโวจะด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัย อานุภาพของพระปริตรและอานุภาพของเทพยดานพประเคราะห์ทั้งเก้าได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรพิทักษ์คุ้มครองประเทศชาติศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราให้ขาดแคล้วจากภัยพิบัติอันตรายปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพอุปัตตวันอันตรายอีกทั้งผีพูดพายสัตว์หลายเปรตอสุรกายอมนุษย์ทั้งหลายและมนุษย์กับพระสังพุทธชาติต้นไม้เป็นจันไลแรงอุบาทซึ่งวินาศอยู่ในที่รูปนามอันมีอันตรายิกภัยอยู่ใต้ภูมิและบนภูมิจงขับขนเอาออกไป ให้ห่างไกลจากประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เรา ราชภัยโจรภัยอัคคีภัยอุบัติภัยและโรคภัยทั้งหลายต่างๆนานา ขอเดชะพระบารมีของพระรัตนตรัยอานุภาพของพระปริตรและอานุภาพของเทพยดานพประเคราะห์ทั้งเก้าจงกำจัดขาดอย่าให้มีอสุนีบาตอย่าได้ตกต้องภัยทั้งของทุกขเวทนาและพยาธิใดๆจงขับขนเอาออกไปให้ห่างไกลจากประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เรา และขอ ประสิทธิ์ประสาทพิทักษ์คุ้มครองให้ประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราให้เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สดุเนืองนองพร้อมด้วยยศถา สิ่งอุปโภคบริโภคขอให้เจริญวัฒนาถาวรอายุมีสัมพันธ์เท่าพร้อมพงเผ่าบริวารบุตรหลานเหลนสาธุชนแซ่สองสรรเสริญณสทาโสถีพระวันตุเต